ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิว Aaron Wan-Bissaka เวอร์ชันPartner Club นะครับผม 93 เป็นแบ็คที่เน้นเกมรับนะ เป็นแบ็คเน้นเกมรับ boost ได้ 96 นะครับผมสำหรับอาริซาก้านะฮะอารอน Wan-Bissaka เกมรุก 66 เท่านั้น ก็คือเน้นเกมรับเลยนะ ball control 73 เลี้ยงบอล 79 ระเบิดตัว 75 สองสั้น 69 เปิดบอล 73 จะเล่นยังไงก่อน โอ้โห จะเล่นยังไงก่อน นะฮะแต่ความเร็ว ไม่รู้ว่ะนะครับผม ความโค้ง 70 เกมรับ 83 Tackling 96 Aggression 90 Engagement 93 นะ speed 99 ปัญหาคือมันเติมเกมไม่สุด คือต้องเลี้ยงขึ้นไปเองอะนะครับผมต้องเลี้ยงขึ้นไปเองอะนะฮะ speed 99 speed ต้น 85 นะพลังการยิง 79 กระโดด 70 แข็งแกร่ง 7 76 balance 78 แล้วก็ stamina 93 ก็คือเน้นเลี้ยงขึ้นไปเองอะนะครับผมยากอยู่นะ แต่เกมรับดี เกมรับดีจริงนะครับผม skill ว่ามี double touch chop turn cut behind turn นะฮะมีตามประกบมีตัดบอลมี blocker มีสไลด์นะครับผมมีตัดบอลท่ายากแล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะครับผม มา อารอน Wan-Bissaka ว่ะ ไหวปะวะ สไตล์นี้นะครับผมสไตล์แบ็กเกมรับนะคล้ายๆกุนเด้นะครับผมเป็นสไตล์ที่ คือถ้าเป็นคนที่แบบถ้าสไตล์ที่แบบเล่นเติมอ่ะมันคือมันเติมไม่สูงไงอาจจะขัดใจหน่อยแหละ แต่เกมรับมันก็จะช่วยได้เยอะนะครับผมแต่เกมรับมันจะช่วยได้เยอะนะโอเคไป ลงสนามดีกว่าอารอน Wan-Bissaka นะครับผม นะไปฮะโอเค เลย
Manchester United can dream again.
โอเคครับ ผมมา เกมแรกสำหรับ
The stands here definitely a place for the hopeful, and no doubt that hope is replicated at just about every major ground in the land.
อารอน Wan-Bissaka นะครับผม เล่นเข้ามือ หรือเปล่าเนาะสไตล์นี้ นะก็ คือ เติม เกมอ่ะเติมได้แต่ต้องบังคับ ขึ้นเองนะครับผมแต่
It is time for us all to come together
เกมรับน่าจะทำได้ดีนะ
and to believe.
มา เกมเริ่ม Wan-Bissaka จ่ายบอลก็ไม่
And nobody in this atmosphere can hide from the truth about how much this game.
ได้ดีมากอุ้ยดี รู้สึกว่าจับบอลลั่นนะเมื่อ กี้ นะครับผม เมสซี่ฮะล็อกกลับโอ้โหโดนเสียบ
He's been bundled over. That is a foul.
นะฮะบิซาก้าฝากเพื่อน มาให้เตโอครับผม
Another pass just keeps it ticking over.
ไม่ ถึงว่ะ ลองสู้ฮะ Wan-Bissaka พลิกไป ความเร็วความเร็วได้เร็วได้เร็ว ได้เร็วแต่เลี้ยงบอลไม่ ดี
Referee's given a throw.
นะครับผม ถ้าเราเลี้ยงบอลไม่ดีเนี่ยมันไปกับบอลได้ยากเหมือนกันนะไป เอาข้างลองเปิดอุ้ยเปิดไม่ลึกนะครับผม
Wan-Bissaka.
เปิดไม่ลึกนะแต่มันก็ไม่ได้โค้งนะสกาปั๊มมาโอ้โห
Wan-Bissaka does really well to win the ball there.
ทัน ด้วยนะครับผม นะ แต่ไม่ค่อยเติมนะดูดิไม่เติม
And it's Messi.
นะครับผมจะอยู่ประมา
Just no time to dwell on the ball.
ณกลางๆ นะมาครับผม
De Bruyne.
บิสก้าวิ่งไปแล้วฮะบังคับวิ่ง
Manchester United finding their passes.
บังคับวิ่งวันบิสก้าถึงก่อนลองยกเบาๆขึ้น
Wan-Bissaka has crossed it. It's lines up big!
โมง นะครับผมเปิดบอล
Oh, the keeper's done ever so well.
พอใช้ได้นะ
Well, what can I say?
เปิด บอลพอใช้ได้เปิดริมเส้นก็
Truly wonderful goalkeeping.
บอลไม่ได้แม่นมากแต่ยังดีที่มันไม่ได้ลึกนะครับผม
Manchester United with the corner, they're first.
ถ้าเปิด มุมเหรอ เปิดมุมไม่ได้68 68เอามาทำไมวะเนี่ย นะแต่เปิดย้อยๆที่ไม่ใช่พุ่งๆมันโอเคอยู่นะก็ถือว่าแม่นใช้ได้แหละอาจจะไม่ได้แม่นมากหรอกนะ มา
They've played it short.
ซี่ฮะ Wan-Bissaka เปิดเข้าในยังไม่ได้ฮะบิสก้าครับผมมานาโชรออยู่
Ball's got
นะครับผมไม่ค่อยเติมนะครับผมไม่ค่อยเติมนั้นเกมรับแต่ถ้าบังคับให้มันเติมก็
Xabi Alonso.
ถือว่า
And it's Nacho.
ได้อยู่นะเพราะความเร็วมันก็
The ball is loose and the chase is on.
จัดนะ ความเร็วมันก็ดีอ่ะสก้าเหมือนเดิมพลิกกลับ จ่ายเอาตัวรอดดีฮะลูกนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้เจอ
Wan-Bissaka. Nice bit of skill and he's away.
กระแทกนิดเดียว แม่นะครับผม คือมันเร็วก็จริงแต่
They get a throw in.
balance เลี้ยงบอลมันไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยเวลาโดนกระแทกมันก็เสียง่ายนะ Wan-Bissaka ครับผม มาบังคับขึ้นแล้ว
Xabi Alonso.
ไปครับผม อุ้ยลูกนี้ ไม่จับบอลแต่ยังได้อยู่ ได้อยู่วิ่งขึ้นดิโอ้โหพอไม่บังคับขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นเลยนะ
Musiala. And it's Messi.
ไหนอยู่ไหนวะอยู่นี่นะครับผม Wan-Bissaka ไป ให้เมส
Musiala.
ซี่ให้ Wan-Bissaka เปิดเหมือนเดิมลูกนี้ลึกไปแล้ว นะครับผม
Keeper sees it all the way.
เปิดริมเส้นไม่เหมาะนะครับ ผม
And now the breakaway.
เปิดริมเส้นไม่เหมาะ จะเหมาะตรงที่ว่าเกมรับค่อนข้างดีนะครับผมเกมรับนี่ไงนะเหมือนตัวจะล้ำแล้วนะแต่เอาขา ไปแหย่มาได้คิด
For a moment you felt that would they'll have to go again.
ดูดิ นะเหมาะ สำหรับคนที่ชอบ แบบรับแน่นๆนะครับผมแบ็คไม่ค่อยเติมอะไรอย่างเงี้ย Wan-Bissaka ก็ตอบโจทย์นะครับผม
Now it's Mbappe, up away.
นาโชฮะโอเคผมจบเกมครึ่งแรกก็ ชัดเจนนะครับผม
And it's half-time here. It has been a half largely of put-outs and should-haves.
เติมขึ้นเต็มที่ได้เกินครึ่งสนามมานิดนึงนะครับ ผม
Perhaps the more impatient amongst the supporters will feel they're overdue a goal,
ถ้าจะให้ ขึ้นสุดก็ต้อง เลี้ยงบอลขึ้นไปเองหรือ ไม่ก็กดชิ่งนะครับ ผม
but it's certainly not for the want of trying, so nothing to show as yet.
กดชิ่งให้เติม สุด นะ ถ้าให้เติมเองเนี่ยได้ เกินครึ่งสนามมานิดนึงแต่ที่เห็นจะชัดก็คือเกมรับค่อน
At the break, it's 0-0.
ข้างดี
What do you think we're up to after 45 minutes?
นะครับผมไม่แย่นะ
Yeah, the scoreline doesn't tell the whole story as one side has been significantly time.
เกมรับดีเลยนะ Wan-Bissaka มา ที่ลองโซ่ Wan-Bissaka มาครับผม
And we are already promptly back underway.
เติมมา เติมมาไป ไม่ได้
Happy with themselves. The scoreline doesn't back it up, but they've played with urgency and afford to lose patience in this second half.
ฝาก ไปฮะ Wan-Bissaka วิ่ง มาแล้วตอกส้น มาลูก อย่างนี้
They've got to persevere.
ปาดมา ไม่ได้ยิงนะครับผมเนี่ยถ้าบังคับให้มันเติมอ่ะมันก็จะเติมสวยนะมันก็จะเติมสวยมันก็จะออกแนวแบบเกมรุกก็ได้เกมรับก็ดีนะครับผมแต่มันก็ เล่นยากนะถ้าคนที่แบบชอบแบบให้แบ็คเติมเยอะๆ Wan-Bissaka ไม่แนะนำนะครับผมแต่ถ้าคนที่แบบชอบแบบ รับแน่นๆแบ็คเติมไม่สูงเน้นแบบใช้กองกลางกองหน้าทำเกมอะไรเงี้ย Wan-Bissaka ตอบโจทย์เลยว่าเกมรับแน่นมาก นะเกมรับค่อนข้างแน่นเลยตัดบอลค่อนข้างดีด้วยนะโอเคที่ Wan-Bissaka ผม คืนเพื่อนคืนฝาก เพื่อน
Bout of passing here, really easy on the eye.
แทง ทะลุ ช่องอุ้ย โอ้โหได้ยิงแต่ไม่เข้าครับผมโอ้โหวิ่ง
Real
ทะลุช่องสวย
Pavard with the clearance.
นะโอ้น่าเสียดายเลยครับผมได้ยิงว่ะมาที่
Moved on forwards.
Wan-Bissaka ฮะขึ้นหน้าไป
Wan-Bissaka.
รอแล้วก็แทง
Pass is intercepted.
ต้องวิ่งลงแล้วครับผมส่วนเรื่องความเร็วไม่ต้องห่วงไวอยู่แล้วนะ
The defence.
ไวอยู่แล้ว
Defenders on the back foot. Oh, Jim, it's a
ลองโซ่ฮะ วันบิส ซาก้า
cagey old game. Well, I think it's a fair reflection on what we've seen so far.
ขึ้นเกม ไปให้เมสซี่
Neither side has produced that many efforts at goal simply because
มาเมสซี่ เลี้ย ง โอ้วันบิสซาก้าหยุดวิ่ง
respective defences have been strong.
แม่ไปให้มันเติมซะหน่อย ฝาก
And it's Xabi Alonso.
ไป คืน Wan-Bissaka มาแล้วเปิดแบบเบาๆขึ้นโมง
Wan-Bissaka.
ถ้าเปิดแบบ ย่อยๆเบาๆเปิดปกติอะแม่นนะ
He's done well to get his head on that, but couldn't score.
แต่ถ้าเปิดแบบพุ่
Now, that was a slick move, and there were several options in the box to
งๆความ โค้งแบบนั้นแบบ หลันม่วงอะถ้าเปิดหลัน ม่วงอะมันจะไม่ค่อย แม่นเท่าไหร่นะถ้าเปิดแบบปกติอะได้อยู่นะครับผม
pick out.
Wan-Bissaka
Wan-Bissaka.
ต่อข้างครับผมจ่ายบอลโอเคอยู่นะถึงจะไม่ได้เยอะก็เถอะ
Messi. And it's hoisted clear.
เคลียร์ออก มาได้ด้วยนะลูกนี้ ลูกโหม่งก็ทำได้ ดีนะ
Well, they deserve an up.
ในบาง จังหวะที่ Wan-Bissaka ผม ยกมา
Forwards and with intent.
เนี่ยเปิดปกติเปิดดีนะเนี่ยบิสซาก้าเหมือนเดิมเหมือนเดิม
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
เหมือน เดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิม
This game could yet yield a winner.
รู้แล้ว ทำไมมันดูเหมือนไม่ไวคือ speed ต้นน่ะมันไม่ได้เยอะนะแล้วกว่าจะ top speed มันก็นานนะครับผมมาที่มูเซล่าฮะ Wan-Bissaka
They're avoiding the blatantly obvious by not getting the ball into the opposition box.
มา บิสซาก้า วิ่งมาแล้ว
That's where it has to be.
แทงให้เพื่อนมูเซียล่าเข้าใน จะเข้าในมาปั่นสวยๆซะหน่อยยังไม่ได้ครับผมเนี่ยบิสซาก้าเอาไปให้เมส
With a human blockade, this is top defence.
ซี่ฮะ คืนมา มูเซียล่าโอเคครับผมจบ
Musiala.
เกมแรกฮะ
And time is up.
0-0ทำอะไรกันไม่
A frustrating game for attackers on either side.
ได้นะครับผมแต่ บิสซา ก้าเนี่ยถือว่าเล่นได้โอเคเลยนะอาจจะไม่ได้หวือหวาเติมเกมสุด
They hardly had a sniff. Defence is broadly in charge, and it has finished goalless.
นะครับผมเพราะมันเป็นแบ็คที่
So what do you take away from it all, Jim?
เน้นเกม รับนะ โอ้โหได้ไป7จุดได้ไป 7 เฮ้ย
Manchester United can always take more positives from a result like this.
เล่นดี สุดในทีมว่ะ นะก็อย่างที่ผม ว่าคือตัดบอลได้หลาย
Yes, there is some tidying up to do,
จังหวะเลยนะ Wan-Bissaka
but some real promise too.
นะอาจจะเปิดบอลไม่แม่นนะแต่เปิดบอลแบบ ปกติถือว่า
Thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you.
ได้อยู่ นะเติม เกมเนี่ย ก็เกินครึ่งสนามมาหน่อยถ้าบังคับให้มันขึ้นมันก็ขึ้นดีนะมีโอกาสได้ยิงด้วยแต่ไม่เข้านะครับผมเกมรับถือว่าได้เลยแน่นๆเลยนะครับผมโอเค เกมแรกผ่านไปไปต่อเกมที่2กันนะครับผมไปฮะโอเค
Well, it is a game which in the grand scheme of things may not have too much riding on it, but it is equally clear and very visible that there is
เกม ที่ 2นะ สำหรับ Wan-Bissaka นะ เกมแรกทำได้ดีเลย ครับผม เกมรุก อาจจะไม่ได้เด่นแต่เกมรับเนี่ ยช่วยได้เยอะ นะเกมรับช่วยได้เยอะในฝั่งขวานะ
much pride around it.
ช่วยได้ค่อนข้างเยอะโอ
Chants are filling our ears, proud renditions of hymns and songs.
เค มา เกมเริ่มนะครับผม มาที่ Wan-Bissaka ฮะเยื้องๆอยู่ตรงกลางโอ้โหใจ
Pressing's intense and it's paid off.
บอลพลาดลูกนี้ ต้องวิ่งกลับไปไล่บอลนะครับผม
Mbappe, he's got away.
ไล่บอลเคลียร์ไปก่อนละกัน
A reprieve, albeit perhaps momentary.
โอ้โห ความเร็วมีประโยชน์ก็ตรงนี้แหละสำหรับ Wan-Bissaka วิ่งกลับลงมาอย่างไวครับผมมาตัดบอลได้ไม่งั้นเรา
And we have our very first call.
เสร็จแน่ มาที่ Wan-Bissaka ฮะ
Wan-Bissaka.
โอ้แต่บอลยาวเสียวาบ <laughs> เสียวาบนะครับผม
Xabi Alonso.
Wan-Bissaka แทงให้เมสซี่ลูกนี้สวยนะครับโอเค
Moved on forwards. Messi.
แทงบอล ถือว่าได้เลยครับผม
And it's De Bruyne.
มาที่มูเซล่า ฮะ
So just a one early goal to report so far.
ไม่ เติมป่ะ ไม่เติมขัดใจผมจริงเลยไปเองไปเองไปเอง
1-0 the score. Wan-Bissaka drives forward on the overlap.
ไปเองยัง ได้ ยังได้เปิดแบบย้อยๆไม่แม่นลูกนี้ แหม
Musiala
นะบางจังหวะในความเร็วใช้ได้ผลเลยนะเกมกับบิซาก้า
deserted him at the crucial moment.
จ่ายออกมา
Oh, that just required a bit more oomph to reach its target.
ออกข้างมา เมสซี่ฮะ Wan-Bissaka เหมือนเดิมยกไปให้เมสซี่ยังไม่ถึงยังไม่ได้ มองกลับมา มองกลับมาไม่สวยยังได้อยู่ฮะ Wan-Bissaka เหมือนเดิม
Wan-Bissaka.
ให้เมสซี่ จ่ายแม่นอยู่นะ
Messi.
แทงให้อุ้ยเกือบสวยเกือบสวย
Nicely intercepted.
ดักได้สวย
Gently done.
เอ้ยเกมนี้เด่นยังวะ นะดักบอลตัดบอลได้หมดเลยว่ะนะ Wan-Bissaka
Hernandez.
ข้ามฟากมาครับผม Wan-Bissaka เหมือนเดิมขึ้นโมงก็ดี ส่งกลับมา โอ้โหกลับมาไม่สวยอีกแล้วนะครับต้องวิ่งกลับมาอีก
Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking.
แล้วยังได้อยู่โอเคจบ เกมครึ่ง
There is the half-time whistle.
แรกครับผม ทำได้ดีว่ะเกมครึ่งแรกโคตร
So there we are, half-time. Both teams head into their respective dressing room, and while there was a genuine flow about the game,
เด่น จริงๆเกมครึ่งแรกโคตร เด่นนะครับผมลูก ชิงลูกจ่ายลูกเปิดตัดบอลโอ้โหครบ
most importantly, there has been just one telling moment.
มาเลยว่ะ นะ มาครบเลยว่ะนะ ถ้าตัดเรื่องเกมรุก
It is still very tight here.
ออกคือโอ้โหเกมรับดี เลยอะนะโอ
The game still up for grabs.
เค ต่อเกมครึ่งหลังกันนะครับผม ไปฮะ
And half, though they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running beyond it.
Wan-Bissaka ฮะ มา ทุ่มบอล มาทุ่มบอล แล้วก็
They could even try to spoil it from here, we'll see.
ยังได้ อยู่นะครับผม ยังได้อยู่ปักกลับมา ยาวๆให้เมสซี่เมสซี่ไปไม่ได้บิสก้าโอ้ไม่ไหวไม่ไหวต้องวิ่งกลับแล้วฮะ
Messi. Neymar.
วิ่งกลับมา วิ่งกลับมาปั๊มบอลมาได้เอาดีเอาดีนะครับผม
He's left his man. Akanji.
นะฮะเอาเรื่องว่ะ
Wan-Bissaka.
Wan-Bissaka เหมือนเดิม
It's Xabi Alonso.
ข้ามฟากไปเลย ละกัน
Chooses to go cross-field.
ไม่ถึงนะครับผม
And it's been taken short.
มาให้ Wan-Bissaka
Turns and goes back.
เต็มข้อดูสิแม่ ลองส่องไกลดูเอา มาที่
And temporary retreat here.
Wan-บิซาก้า โอ้เตะบอลยาวว่ะเตะบอลยาวว่ะ เสียหายหรือ
Looking to break out here.
เปล่า เสียหายหรือเปล่านะครับผมยังได้บอลอยู่
And that's put paid to a promising move.
บิซา ก้า ถึงนะครับผมขายาวอะ น่าจะหลุดไปแล้วว่ะ นะน่าจะหลุดไปแล้วว่ะเจอไป 2-0 หลุดเลยว่ะ โอเคเกมนี้เด่นนะเด่นกว่าเกมแรกเยอะเกมแรกเนี่ยเกมรุกไม่ค่อยมีนะครับผมเกมรับก็ตัดบอลได้แต่เกมนี้เนี่ยโอ้โหทุกอย่างเลยว่ะตัดบอลจ่ายบอลคือทุกอย่างทำอะไรก็ดีไปหมดในเกมนี้นะแต่จังหวะเปิดบอลสุดท้ายเข้ากรอบเขตโทษเนี่ยไม่ดีจริงๆอันนั้นคือยอมไม่ดีจริงๆนะก็ต้องไปเสริม skill เอานะครับผมถ้าอย่างนั้นเสริมแบบเปิดบอลแม่นเปิดบอลริมเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เกมรับโอเคเลยนะเกมรับความเร็วโอเคเลยเกมนี้คือชัดเจนนะครับผมเอสก้านะถือว่าเล่นได้เลยไม่แย่นะตอนแรกคิดว่าน่าจะเล่นยากเป็นแบ็กสายเกมรับน่าจะเล่นยากนะครับผมก็ไม่ยากนะครับผมแค่มันเติมไม่สุดนะแต่เกมรับมันช่วยได้เยอะนะเกมรับมันช่วยได้เยอะนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งเนี่ยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.